วันนี้ LANKADESA by Lanka Kumar ขอนำพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของพระเจ้าจันทรภาณุแห่งอาณาจักรตามพรลิง ซึ่งยกทัพเรือไปรุกรานเกาะลังกา หลักฐานเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนั้นพบเห็นในคัมภีร์ Sri Lanka หลายเล่ม ยกตัวอย่างเช่น คัมภีร์มหาวงศ์ คัมภีร์ราชาวริยะ คัมภีร์ปูชาวริยะ คัมภีร์หัตถวนคัลละวิหารวังสะ และคัมภีร์เอลุอัตนะคาลุวังสยะเป็นต้น หลักฐานระบุว่าสมัยอาณาจักรดัมพะเดนิยะของ Sri Lanka มีกษัตริย์พระนามว่าพระเจ้าปรากมพหุที่สอง เป็นกษัตริย์ราชวงศ์สิงหลปกครองเขตมายรัฐะของ Sri Lanka คราวนั้นพระเจ้าจันทรภาณุแห่งแคว้นตามพรลิงบริเวณคาบสมุทรมาเล ได้ยกทัพเรือขนาดใหญ่บุกโจมตีเกาะลังกาดังความว่า พระเจ้าจันทรภาณุผู้เป็นพระราชาแห่งเผ่าชาวกะ ทรงเสแสร้งแสดงเลศว่าเป็นชาวพุทธ พระองค์พร้อมด้วยกองทัพชาวกะอันเหี้ยมโหดบุกรุกเกาะลังกา ทหารชาวกะได้เข้ายึดท่าเรือทุกแห่ง มีอาวุธคือลูกศรอาบยาพิษดุจอสรพิษร้าย ระดมยิงชาวลังกาอย่างโหดร้าย พวกชาวกะเป็นคนฉุนเฉียว บุกทำลายทุกแห่ง เกาะลังกาถูกพระเจ้ามาคะเป็นต้นทำลายแล้ว ยังถูกทหารชาวกะโจมตีซ้ำอีก จึงเหมือนเปลวเพลิงรามไหม้และน้ำป่าไหลท่วมทับซ้ำเติม สันนิษฐานว่าพระเจ้าจันทรภาณุน่าจะร่วมมือกับพระเจ้ามาคะ ซึ่งสมัยนั้นปกครองหัวเมืองเขตราชรัฐะหรือบริเวณตอนเหนือของเกาะลังกา น่าจะตกลงร่วมมือกันว่าพระองค์จะยกทัพเข้าโจมตีเมืองท่ามาตระทางตอนใต้ ส่วนพระเจ้ามาคะให้ยกทัพเข้าโจมตีตอนเหนือของอาณาจักรดัมพะเดนิยะ หลักฐานฝ่าย Sri Lanka ระบุว่าสงครามคราวนั้น พระเจ้าจันทรภาณุทรงพ่ายแพ้ เพราะกษัตริย์ปัณฑยะแห่งอินเดียตอนใต้ยกทัพเข้ามาช่วยเหลือกษัตริย์สิงหล วีรบุรุษผู้ทำสงครามจนมีชัยเหนือพระเจ้าจันทรภาณุคือเจ้าชายวีรพหุ ดังความว่า เจ้าชายวีรพหุเหมือนพระรามเสด็จสู่สงคราม ได้ฆ่าทหารชาวกะผู้เป็นรากสดตายเป็นจำนวนมาก เป็นดุจลมหมุนพัดโหมกระหน่ำข้าศึกชาวกะ สามารถขับไล่ทหารชาวกะให้ถอยหนีไป และทำแผ่นดินลังกาให้ปราศจากศัตรู ความพ่ายแพ้ของพระเจ้าจันทรภาณุครั้งนี้ น่าจะมาจากปัจจัยหลายอย่าง กล่าวคือ 1. พระเจ้าจันทรภาณุไม่ชำนาญภูมิประเทศของ Sri Lanka เห็นได้จากเลือกยกพลขึ้นบกที่ท่าเมืองมาตาระ ซึ่งอยู่ห่างไกลเมืองหลวงดัมพะเดนิยะถึง 200 กิโลเมตร 2. พระเจ้ามาฆะในฐานะพันธมิตรมิได้ยกทัพเข้าช่วยเหลือ 3. เชื้อพระวงศ์ Sri Lanka มีความชำนาญการรณรงค์สงคราม และ 4. กษัตริย์ทมิฬแห่งอาณาจักรปัณฑยะทางอินเดียตอนใต้ ได้ยกทัพเข้ามาช่วยเหลือกษัตริย์สิงหล เหตุการณ์ครั้งนี้ตรงกับปีพุทธศักราช 1790